จากวิดีโอที่แล้วนะครับที่เราเขียน drawing เป็น wireframe ไปเนาะก็วิดีโอนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มขัดชิ้นงานเลยนะครับ ก็ มาที่ Machine มาที่ Lathe ติ๊กที่ลูกศรลงครับ อันดับแรกให้มา Manage List ก่อน ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่า อันนี้ให้เลือกไฟล์ control ของเครื่องจักรเข้าไปเนาะถ้าเกิดว่าเครื่องจักรที่ control ที่ไม่รู้จักก็ลงไฟล์เพิ่มแล้วก็มาเลือกเอาได้โดยที่เลือก add ตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็ใช้ของ MM Cat MM Cam ครับ ก็เลือก add เข้ามาเนาะ โอเค กดโอเคครับ ทีนี้มาดูที่ Toolpath Toolpath จะยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเครื่องจักรมันก็จะมี เครื่องของ lathe เข้ามาแล้วให้เรามาที่ lathe อีกครั้งหนึ่งเลือก User Public Document อ่ะ นี้ Toolpath จะขึ้น Machine Group 1แล้วก็ Property เรามาเข้ามาตั้งค่ากัน มา Property คลิกที่เครื่องหมายบวกมาที่ไฟล์ก่อนอันดับแรก ก็จะมีไฟล์อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างการตั้งค่าไฟล์ต่างๆ ตั้งแต่ การ add operation library ไฟล์อยู่ตรงไหนอันนี้โปรแกรม add ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ output เป็น NC ไฟล์เนาะ อันนี้เป็นการตั้งค่าไฟล์ต่างๆ ทีนี้มาที่ tool setting ครับ feed rate เนาะให้เลือกคำนวณจากเครื่องมือตัดเนาะ from tool แล้วก็ใส่หมายเลขของโปรแกรมอันนี้ใส่เป็น1แล้วกัน โปรแกรมควรเริ่มจาก1ครับ แล้วก็เลือก assign ค่า configuration ต่างๆ ให้เลือก assign ได้ assign แล้วก็แจ้งเตือนด้วยว่าใช้ tool อะไรซ้ำกันมีปัญหาอะไรไหม อันนี้จะแจ้งเตือนว่า มีดกลึงงัด มีดกลึงชนอะไรมันจะแจ้งเตือนนะครับ ส่วน วัสดุนี้ก็เลือกเอาวิธีเลือกวัสดุ มาที่ select แล้วก็ตรงนี้ครับ lathe เลือกเป็น lathe library อันนี้เลือกเป็นอลูมิเนียม 7075 โอเค แล้วก็มาที่ stock setup Stock setup อันบนจะเป็นสร้างสต็อกชิ้นงานเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นเซตหัวจับ ก็อันนี้เลือกหัวจับ กลึงเครื่องกลึงทางด้านซ้ายครับ หัวจับอยู่ทางด้านซ้ายเครื่องก็เลือก property อันนี้ เลือก ให้เลือกสต็อก เป็นลักษณะ cylinder นะทรงกระบอกนะอันนี้ clearance ตรง gap ตรงฟันจับครับ ใส่ตามที่โปรแกรมเซตมาให้ก็ได้ 0.025 นิดนึง ขนาด OD เราเลือก add เอาก็ได้กด select diameter OD OD น่าจะเส้นนี้ 162 ครับ select ใหม่ เข้าไปติ๊กใกล้ๆครับ ติ๊กให้โดนเส้นนั่นไง จะต้องติ๊กให้โดนเส้นนะครับ พิมพ์เอาเป็น162น่าจะง่ายกว่า 162อ่ะ B เรา ส่วนความยาวก็เลือก select ได้ครับ ความยาวของชิ้นงาน ไม่ได้นะครับ ความยาวก็พิมพ์เอาดีกว่า ความยาวยาวเท่าไหร่ยาว50ตามที่เราเขียน ส่วน Z ใส่เป็น0นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ offset อะไรออกไป ทีนี้ มาที่ use margin ให้เราเลือกเพิ่ม เผื่อค่าด้วยค่า OD diameter เปลือกนอกไปสำหรับกลึงปอกออกหน่อยก็ประมาณ3มิล อ่ะ right margin ก็คือผิวทางด้านขวาเนาะเอาไว้กลึงปาดหน้า ใส่กลึงปาดหน้าสัก3มิล ทีนี้ผิวทางด้านซ้ายจะต้องอยู่ในหัวจับด้วยก็จับสัก20แล้วกัน20ไม่ได้สั้นไป ใส่เป็นสัก50ดีกว่า แล้วก็กด preview ครับ นี่อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เราเขียน บอกขนาดไปมาแล้วส่วนสีเส้นปาดสีฟ้าจะเป็นขนาดสต็อกกด Escape ออกหรือกด Enter ก็ได้ แล้วก็มาที่กดมาตั้งค่าหัวจับนะครับ มาที่ ชักแจ็ค ชัก โปรแกรมนี้มันจะให้ค่าอันนี้ค่าฟันจับของระยะต่างๆเนาะฟันที่1อันนี้จาก center จุด center คือสีแดงนะครับของฟันจับ จาก center มาถึงปลาย37สูงขึ้นมา16ฟันที่2จาก center จากระยะข้างหลังมา24ฟันที่3จากระยะอันนี้มา12ทีนี้มาติ๊กที่พารามิเตอร์จะจับชิ้นงานเท่าไหร่จับที่สต็อกใส่ gap จับเท่าไหร่ดี จับ25เดี๋ยวให้ กึ่งตัดออก preview อันนี้ครับสีฟ้าจะเป็นหัวจับอันนี้จะเป็นชิ้นงานที่จับ อันนี้ยาวเท่าไหร่ยาว50โอเค อันนี้เป็น D นะครับอันนี้เป็น Z แล้วก็กด Enter preview ก็ทีนี้โอเค น่าจะเสร็จหมดแล้ว ให้ fix screen กด fix หน้าจอไว้ด้วย กดโอเค รอสักครู่หนึ่งให้เครื่อง setup โอเคนะครับมาเมื่อเราตั้งสต็อกตั้งค่าแล้วก็มาทำการกลึงครับ มาที่ Turning อันดับแรกก็เหมือนเดิมครับกลึงปาดหน้าก่อนเนาะงานกลึงเนาะ เวลากลึงงานก็จะกลึงปาดหน้าก่อน Turning มาที่ Face toolpath ก็จะขึ้น Face ทีนี้ให้เลือกมีดกลึงนะครับ อันนี้ทำไมมีดกลึงไม่ขึ้น Select to Library เลือกเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ ยาว80มีดขวา โอเคมาแล้ว ทีนี้มาที่อันนี้ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับกลึงปาดหน้าง่ายๆ มาที่ Face Parameter สำหรับ Face Parameter ก็ให้เลือก ตรงนี้ครับ Finish Z ก็คือใช้สต็อกเนาะ เนี่ย NT amount ก็คือเนี่ยครับระยะระหว่าง center ของมีดกลึงมาที่ center ของสต็อกนี่2 มิลนะ2 มิลก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยน ทีนี้เรา step over ก็คือการกินครั้งละเท่าไหร่ กินปาดหน้าก็กินครั้งละ 0.5 ดีกว่า face มีดหน่อย อันนี้ระยะสุดท้ายคือระยะของ finish นะครับเนี่ย มันจะมีเส้นบอกก็คือเส้นสีฟ้าจะเป็นที่เส้นวิ่งกินชิ้นงานส่วนเส้นสีเหลืองก็คือเส้นวิ่งตัวเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกก็ได้ ส่วน overcut ใส่เป็น0นะครับ ก็คือระยะจาก center มาที่มีดกลึงเข้ามาเท่าไหร่ อันนี้ระยะ retract ก็คือถอยหลัง โอเคกลึงปาดหน้าก็ ไม่ได้ตั้งอะไรมากครับ โอเคเลย นี่มันก็จะบอกระยะวิ่งนี่ชิ้นงานเรา นี่ครับ กินครั้งเข้ามาครั้งละ 0.5 เหลือไว้ทั้งหมด 3 มิลเนาะ ก็ไปคำนวณเอาครับว่ามันจะต้องกินกี่ครั้ง ก็ลอง verify ดูสักครั้งหนึ่ง กดที่ verify all ทั้งหมด Verify all มันก็จะเห็นเป็นชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ก็ครั้งแรกก็ลอง verify all ดูก่อนก็ได้ครับมาลองเอียงดูอันนี้ชิ้นงานดิบเนาะเป็นสต็อก กลึงปาดหน้าครับ มันก็จะกลึงปาดหน้าตามผิวที่เราต้องการ โอเค